สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพบกับผมเหมือนเดิมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ครับผมนะวันนี้เอารถเก๋ง ฮอนด้านะครับผมมารีวิวนะครับผม คันนี้ครับเป็นรถปี 2014 ครับคุณลูกค้าครับผมเป็นรุ่น 1.5 SV นะครับผมนะคันนี้นะครับโอเคมาดูกันบ้างมีอะไรนะครับผมคันนี้นะครับผมทั่วไปครับผมก็โคมไฟหน้านะครับผมใสกริ้งนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมนะคันนี้เป็นโฉมปี 2014 นะครับผมถึง 16 นะครับคันนี้นะครับผมเนาะก็ค่อนข้างได้กระแสตอบรับค่อนข้างที่ดีที่สุดนะครับผมสำหรับโฉมนี้นะครับ ล้อแม็กครับผมล้อแม็ก 5 ก้านนะครับผมนะมา คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูด้านในบ้างเดี๋ยวพี่กัดเข้าฝั่งนู้นเลย ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวรองท็อปนะครับผม เป็นเบาะหนัง ไม่ใช่เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผมนะตรงนี้ โอเคแต่ว่าฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันกับตัวท็อปแทบจะทุกอย่างเลยนะครับเนาะ มีอะไรมานะครับผมเริ่มจากคอนโซลด้านหน้าเลยนะครับผมหน้าจอนะครับผมถ้าวัดจากนี้ก็ประมาณ 7 นิ้วนะครับผมเป็นหน้าจอทัชสกรีนทั่วไปนะครับผมสามารถเชื่อมต่อ บลูทูธนู่นนี่นั่นตามนี้นะครับผม FM AM นะตรงนี้นะครับผม แผงแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมก็ กดไปนะครับผมนะ ช่องเสียบอะไรอ่ะ power outlet เหรอโอเคนะครับผมนะ นั่นโอเคไม่เป็นไรนะครับผมคันนี้ได้มาสวยครับเลขไมล์อยู่ประมาณ140,000นะครับผมนะไฟไม่มีขึ้นเครื่องโชว์ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเนาะนอกจากเบรกมือกับ เบลต์นะครับ คันนี้นะครับผมมี cruise control ครับคุณลูกค้าครับผมพวงมาลัยสองฝั่งมี cruise control ครับแล้วก็เกียร์ paddle shift นะครับผมสำหรับท่านที่ ต้องการความเร็วนะครับผมต้องการความเร็วนะครับผมในการเร่งแซงนะครับผมแล้วก็พอโหมด Econ นะครับผมนะก็เอาไว้เดินทางในเมืองนะก็จะสิ้นเปลืองพลังงานได้น้อยขึ้นนะครับผมเป็น push start ครับนะคันนี้ ปึ้ง ป้ายแดงเขาอยู่ราวๆประมาณเกือบ 750,000นะครับผมคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะโด่งและใหญ่นะครับผมนะตรงนี้ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับผมนะ แม่แรงชุดอะไรยังอยู่ครบนะครับผมโอ้ชุดอะไรยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผม อันนี้ปึ้ง อันนี้เอาไว้ ผลักเบาะไปนะครับผมเดี๋ยวนะมันต้องดึงสองข้างด้วยกันตรงนี้นะครับผมผลักไป ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจำเป็นต้องได้ใส่ของเยอะจริงๆนะครับผมก็ต้องดึงไอ้เจ้าสองตรงนี้ ทิ้งเบาะลงไปนะครับผมนะมันก็จะเข้าหาถึงกันได้นะครับผมตรงนี้นะครับ ปึ้งคันนี้รถบ้านแท้ครับรถขอนแก่นเรานี่แหละนะครับผมกล้องถอยหลังนะครับ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมคันนี้สามารถเติม 9195 E20 ได้นะครับ <coughs> มาฟังเรื่องราคากันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับผมนะ คันนี้ครับคุณลูกค้าครับผมเป็นรุ่น 1.5 SV Honda City นะครับผมราคานะครับผมถ้ามาหน้าร้านของผมเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ 490,000 กับ 9,000 บาทนะครับผมแต่วันนี้ครับผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมจัดให้ไปเลยครับผมจาก 499 ใช่ไหมครับผม เอาไปเลยครับคุณลูกค้าอยู่ที่ 430,000 กับ 9,000 บาทจากคลิปนี้เท่านั้นนะครับฟังดีๆนะครับผมแบบไม่จกตากันนะครับผม 439,000 บาทครับผมนะดาวให้ไปเลย 60,000 สำหรับรถอีโคคาร์นะครับผมค่อนข้างเพียงพอค่อนข้างได้จะฟรีดาวแล้วนะครับผมคันนี้นะครับผมนะ โอเคสำหรับท่านที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่ 089-617-2765 นะครับผมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ